อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Forza Horizon ไฟว์ กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาซิ่งรถให้ดูกันอีกเหมือนเดิมเนาะแต่ว่ารถของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นรถระดับ hypercar กันบ้างนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ขับรถระดับ hypercar ให้ดูนานแล้วนะวันนี้ก็เลือกมาเป็นเจ้าคันนี้แล้วกันนะเป็น Lamborghini Sián Roadster นะครับไม่ใช่ตัวธรรมดานะเป็นตัว Roadster ด้วยก็คือจะเป็นตัวเอ่อเปิดหลังคานะครับนี่จะไม่มีหลังคาเลยนะครับเป็นแบบเปิดรับลมแบบนี้เลยแล้วก็ดีไซน์ของคันนี้เนี่ยผมมองว่าเป็น hypercar ที่ดีไซน์สวยมากนะผมชอบดีไซน์ของคันนี้มากเลยซึ่งเหมือนเดิมนะครับก่อนเราจะออกไปซิ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปแต่งกันสักหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าเราจะแต่งแค่เรื่องของ performance อย่างเดียวแล้วกันนะผมไปส่องๆของแต่งดูแลของแต่งเรื่องของแบบความสวยงามเรื่องของชุด body part ต่างๆเนี่ยมันไม่มีมีแต่ของ Forza ที่มันดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่แต่งพวก body part ต่างๆแล้วกันแล้วก็เรื่องของสีรถเนี่ยผมว่าสีเดิมที่มันให้มาเนี่ยสวยแล้วนะเป็นสีฟ้าตัดด้วยสีทองผมว่าสีเนี้ยโอเคละผมว่าจะไม่เปลี่ยนสีนะครับสรุปก็คือคันนี้เนี่ย เราจะแต่งกันแค่เรื่องของ performance อย่างเดียวนะพวกของแต่งภายในเครื่องยนต์ต่างๆอย่างเดียวแล้วกันนะครับของแต่งภายนอกน่าจะไม่แต่งนะครับผมโอเคเราไปเริ่มแต่งกันเลยแล้วกันนะครับมาที่ Upgrade and Tuning นะครับมาที่ Custom Upgrade โอเคมาดูกันที่เมนูนี้ก่อนเลยนะเป็นเมนูเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ ก็เครื่องเดิมรู้สึกจะเป็นเครื่อง วี สิบสอง นะเป็นเครื่องตัวเดียวกับตัว Aventador นะครับ นี่เสียงครับผมเสียงเครื่องเดิมโคตรลั่น โอ้เสียงโคตรโหดเราสามารถเปลี่ยนไปวางเครื่อง Racing วี สิบสอง ได้ด้วยเป็นเครื่อง วี สิบสอง เหมือนกันแต่น่าจะเป็นเครื่องจากรถแข่ง โอ้โหเสียงโคตรแสบ เสียงแสบกว่าเยอะนะครับผมบอกให้ โอ้โห แต่ผมว่า ผมชอบเสียงเครื่องเดิมมากกว่าว่ะ ผมว่าเสียงเครื่องเดิมมันมีความเป็น Lamborghini อ่ะอืม ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันยังไงนะแต่ว่าเสียงแบบนี้แหละ Lamborghini นี่ครับผม ผมว่าเสียงอันนี้มันดูแสบไป มันดูแหลมไปผมว่าเสียงเครื่องเดิมอ่ะโอเคละผมใช้เป็นเครื่องเดิมนี่แหละนะครับแล้วก็เรื่องของระบบขับเคลื่อนนะเดิมๆมาก็จะเป็นขับสี่อยู่แล้วนะตามสไตล์ Lamborghini ผมก็จะไม่เปลี่ยนเป็นขับสองแล้วกันนะใช้ขับสี่เดิมๆไว้ แล้วก็เรื่องของตัวเทอร์โบนะครับเราสามารถใส่ twin turbo ได้นะครับเดิมๆมันจะเป็น เอ็น เอ นะครับไม่มีเทอร์โบไม่มีระบบอากาศนะครับอันนี้เราสามารถใส่ twin turbo ได้นะครับลองฟังเสียงหน่อย รู้สึกมันจะมีเสียงเทอร์โบเบาๆนะครับแทรกเข้ามาในเสียงเครื่องยนต์ ก็ใส่เป็น twin turbo ไปแล้วกันนะเพื่อความแรงนะครับผมโอเคแล้วก็กลับมาที่เมนูของรายละเอียดต่างๆในเครื่องยนต์นะครับเราอัปเกรดให้สุดให้หมดเลยนะครับ จะสังเกตว่า เมนูของ Engine เนี่ยจะอัปเกรดได้ไม่เยอะเท่าไหร่เหมือนรถคันอื่นๆนะอืม อัปเกรดได้ไม่กี่อย่างมีแค่หกอย่างเอง นะครับ แต่แค่นี้ผมว่าน่าจะแรงแล้วล่ะนะครับโอเคครบละ แล้วก็เรื่องของตัว Platform and Handling นะพวกช่วงล่างต่างๆเนาะช่วงล่างเราใส่เป็น อืมมันมีให้เลือกไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะมีแค่ Rally กับ Drift เท่านั้นเองอ่ะซึ่งอันนี้ผมจะเอาไว้แข่งสนามปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นผมก็ใช้เป็นช่วงล่างเดิมแล้วกันนะช่วงล่างเดิมผมว่าน่าจะโอเคอยู่แล้วนะครับถ้าใส่แรลลี่ไปก็น่าจะไม่เหมาะนะรถมันดูสูงไปจะใส่ drift ก็น่าจะเอาไปวิ่งไม่ได้นะ <laughs> น่าจะไถลนะครับน่าจะ drift กันทุกโค้งเลยนะครับเอาไว้แข่งสนามธรรมดาเราก็ใช้เป็นช่วงล่างเดิมแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้เราใส่สุดไปนะ โอเค anti roll bar นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ roll bar ด้านในนะ โอ้โห ตัว Roadster ก็ใส่ roll bar ด้วยนะครับ จะเป็นเหล็กแท่งๆอยู่ข้างในเห็นปะเออ แต่ใส่ไปมันก็ดูดิบดีนะผมว่า <laughs> ดูแบบดิบๆดีแต่อีกอีกมุมนึงก็ดูขัดๆแปลกๆเนี่ยครับผม ผมไม่ใส่ดีกว่า เดิมๆสวยมากอยู่แล้ว ไม่ใส่แล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อการไล่เบาเราไล่เบาสุดเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับเมนูนี้ ต่อมาที่เมนูของเอ่อพวกระบบส่งกำลังต่างๆนะครับ มาดูเรื่องของเกียร์นะครับ transmission เราใส่เป็นเกียร์ตัวไหนดีนะครับอืมใส่เป็นเกียร์ ผมว่า Race Transmission นี่น่าสนใจ เอาเป็น Race Transmission แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เราอัพสุดไปเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Differential นะครับ เราใส่เป็น Race Differential โอเค เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวล้อและยางนะครับ มาดูที่เรื่องของยางก่อน ยางเราใส่เป็น เอายาง slick เลยดีไหมหรือจะเป็น semi slick ดี หรือจะเป็นยาง drag ไม่น่าเหมาะเท่าไหร่ อืม ผมว่ายาง slick น่าจะดูโอเคสุดนะ ผมใส่เป็นยาง slick ไปแล้วกันนะครับผม แล้วก็เรื่องของตัวขนาดยางนะครับ เราอ่าอัพสุดเลยแล้วกันนะครับ ใหญ่สุดเลย status บวกเยอะสุด โอเค ใส่ไปทั้งหน้าหลังนะครับ ใหญ่สุดเลย แล้วก็เรื่องของตัวล้อ อันนี้เปลี่ยนดีไหมผมว่าล้อเดิมมันก็สวยอยู่แล้วนะ เดี๋ยวขอเลือกเลือกดูก่อนแล้วกันนะ มันจะมีล้อไหนแบบว่าสวยกว่าล้อเดิมไหมนะครับ อุ้ย เออว่าเปลี่ยนมาใส่ล้อสไตล์นี้ก็ดูแปลกดีนะ ก็ดูเข้าแบบแปลกๆนะผมว่า เออ ได้อยู่นะ ได้อยู่ นี่ล้อแบบนี้ไหม แบบนี้ก็สวยนะ ทรงมันคล้ายๆล้อเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวขอเลือกเลือกดูแป๊บนึงแล้วกันนะครับ โอเค เลือกอยู่สักพักนะครับ สรุปกลับมาที่ล้อตัวแรกๆเลยที่เราดูกันไปนะครับ ก็เอาเป็นล้อตัวนี้แล้วกันนะ เป็นล้อของทาง เอ ดี วี วัน นะครับ รุ่น เอ ดี วี เจ็ด เอ็ม วี ทู ซี เอส นะครับ โห ชื่อยาวมาก ก็ล้อตัวนี้มันจะให้อารมณ์คล้ายๆล้อเดิมของมันนะ มีก้านเยอะๆหน่อย คล้ายๆล้อเดิมเลย แต่ว่ามันจะมีความซิ่งเพิ่มขึ้นนะ เป็นล้อแบบว่ารู้สึกจะเป็น สองชิ้นนะ เออ มีหมุดยึดข้างในอีกทีนึง เป็น multi piece นะครับ ใส่เป็นล้อตัวนี้ไปแล้วกันนะ ผมว่าดูคล้ายๆกับของเดิมอยู่ แต่ว่ามีความเพิ่มความแอบซิ่งขึ้นมานิดนึง ใส่ไปนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของฐานล้อนะครับ ฐานล้อด้านหน้าเราขยายดีไหม เพิ่ม ยิ่งขยายยิ่งดีนะครับ status บวกเยอะ แต่ขยายเยอะไปมันก็ดูแปลกๆนะครับ ทรงมันจะดูแปลกๆ ผมขยายออกมานิดนึงแล้วกันกำลังดีนะครับ ล้อหลังด้วย ล้อหลังอ่าขยายออกมาสักประมาณไหนดี อันนี้น่าจะเยอะไป ประมาณนี้ก็โอเค หรืออันนี้ดี อืม ผมว่าประมาณนี้โอเค โอเค ใส่ไปนะครับ ต่อมาที่เรื่องของ Aero and Appearance นะครับ ก็คือจะเป็นชุดพวก Aero Part ต่างๆ เนาะ ซึ่งอันนี้ผมเข้ามาดูแล้วแหละ มันจะมีแค่ของตัวเกม Forza นะครับ มันจะดูแบบแปลกๆนิดนึงอ่ะ เออ ดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ผมว่า ผมว่าไม่ใส่ดีกว่าเนี่ย สปอยลงสปอยเลอร์เนี่ย ดูไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ สปอยเลอร์ของทาง Forza เนี่ยไม่ไม่ใส่แล้วกันเนาะ เอาปล่อยไปเรียบๆเดิมๆแบบนี้แหละนะครับผม โอเค หมดแล้วเมนูของแต่งต่างๆ มีแค่นี้นะครับ ของแต่งมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากมันเป็น hypercar เนาะ พวกชุดแต่งอะไรต่างๆ มันก็มีไม่เยอะหรอกนะครับ อืม เป็นประมาณนี้ โอเค install setup ไป โอเคเสร็จแล้วนะครับเรื่องของของแต่งต่างๆแต่ก่อนอื่นผมขอกลับไปที่เรื่องของเมนูสีแล้วกันนะครับตอนแรกผมว่าจะไม่แต่งสีรถก็ก็ไม่แต่งนั่นแหละแต่ผมจะจะเปลี่ยนแค่สีล้อนะครับผมว่าสีล้อมันยังดูไม่เข้านะครับอืมสีล้อผมอยากจะให้มันสีทองแบบเข้ากับตัวไอตัว side skirt เห็นไหมมันจะมีทองที่คนละเฉดกันนะครับให้มันดูทองสว่างกว่านี้นิดนึงเป็นทองประมาณไหนวะเฮ้ยประมาณนี้ก็โอเคนะใกล้เคียงอยู่ ดูสว่างไปนิดนึงว่ะ นะครับเฮ้ยมีสีแบบเอฟเฟกต์พิเศษด้วยเอาสีไหนดีหรือจะเอาแบบนี้แล้วก็ไปจูนสีเอา เดี๋ยวขออนุญาตเลือกสีสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้สีที่ต้องการแล้วนะครับหลังจากที่ปรับอยู่สักพักเลยผมว่า เอ่อจะปรับให้ใกล้เคียงกับสีของ side skirt เป๊ะๆเลยเนี่ยน่าจะยากผมได้ใกล้เคียงสุดก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนไหนมีเวลาเดี๋ยวผมมานั่งปรับให้มันใกล้เคียงกว่านี้อีกแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ได้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเสียเวลาเกินไปนะครับผมโอเคแค่นี้ก็โอเคละผมว่าเลือกเป็นสีตัวนี้ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็สีของส่วนต่างๆ สีของตัวเบรกนะเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยแต่เราไม่เปลี่ยนแล้วกันนะสีเบรกเดิมก็โอเคแล้วสีดำ นะครับเป็นประมาณนี้ save ไป โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอกดดูรถรอบๆนิดนึงนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เหมือนเดิมแหละนะครับเพราะเราไม่ได้ใส่ชุดแต่งของแต่งภายนอกอะไรเลยนะครับนอกจากตัวล้อนะครับที่เราเปลี่ยนนะครับผมอืมเดี๋ยวรวมก็โอเคนะสวยสวยสวยตัวล้อดูเข้ากับตัวรถอยู่นะดูใช้ได้อยู่โอเคเดี๋ยวเราไปซิ่งข้างนอกกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมหลังจากที่เราแต่งเรื่องของเครื่องยนต์แล้วนะครับไปไปดูกัน มาออกมาด้านนอกนะครับ เบิ้ลหน่อย เสียงโคตรเล้า วี สิบสอง นะครับจากทาง Lamborghini โอ้โหโคตรลั่นโคตรลั่น อืดอืดอืด โคตรแรง แรงแบบ แรงมากแล้วเสียงเครื่องอย่างเล้าเนี่ยครับ ชอบมากเลยเสียง วี สิบสอง เล้าอารมณ์มากๆโอ้โหโคตรแรงอะแรงแบบ แรงเวอร์เลย นะครับผม โอ้โห โคตรแรงโอเคเดี๋ยวขอไปทดสอบกันที่สนามไหนดี อืมลองสนามนี้ดีกว่าผมว่าสนามนี้น่าสนใจนี่ครับโอ้สนามก็อยู่ไกลเราอยู่นะจะ fast travel ไปก็ ไม่เอาดีกว่าผมขับไปเลยแล้วกันนะครับจะได้ให้คุณผู้ชมฟังเสียงเครื่องด้วยก็เดี๋ยวระหว่างขับไปผมจะเงียบให้ฟังเสียงเครื่องกันชัดๆแล้วกันนะครับ ฟังเสียง วี สิบสอง หวานๆนะครับผมไป โอเค ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าแรงมาก ความรู้สึกตอนขับมาเมื่อกี้คือแบบมันมันดึงมากเลยนะครับ แรงมากเลย แรงแรงแรงจริง ผมรู้สึกเลยว่าแรงจริงอันนี้ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าในสนามมันจะยังไง มาเลือกเป็นเจ้า Lamborghini Sián Roadster ของเรานะครับ ตอนนี้แรงม้าของรถอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง แรงม้า แล้วก็ torque อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับ บนน้ำหนักตัวแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมเนี่ย เรียกได้ว่าโหดมากนะครับ มาลองดูกันว่ามันจะยังไงเนี่ยครับในสนาม แต่ความรู้สึกตอนขับมาเมื่อกี้คือบอกเลยว่าแรงมาก รู้สึกเลยว่าแรงโคตรๆสมแล้วที่เป็น hypercar นะ มา โอ้โห คู่แข่งก็เป็น hypercar เหมือนกันนะ เป็น Lamborghini Centenario เนาะ ด้านหน้าก็มีรถไฟฟ้าด้วยนะครับ Rimac ด้านหลังเป็น เอ่อ Bugatti Chiron นะครับ ไปครับอืดอืดคันอื่นก็แรงเหมือนกัน คันอื่นก็แรงเหมือนกัน ไปฮะ ตาม ตาม ด้านหน้าโค้งครับผม เบรก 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 เหยียบมิด เหยียบมิด อืด อืด เบา ว้าวว้าว อืม กินตูดไปหนึ่งที ไปครับ เหยียบมิด โอ้โห โคตรแรง แรงโคตรโคตร เบรก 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 เฮ้ย เบรก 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 อืด โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้แรงมาก ไอ้คันนี้ยังไง Rimac รถไฟฟ้าเหรอ เจอเครื่อง วี สิบสอง หน่อยไปไอ้โอ้โห โคตรพุ่ง แรงมาก อืดโอ้อัตราเร่งดีมากฮะ เร่งเร็วมาก อื้อหือ โคตรแรง ไปครับ การควบคุมก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่รู้สึกจะลื่นไปนิดนึง นะครับ อืด โอเค เบาเบาเบา โอ้ อืด โอ้โหเร่งเร็วมากเลยอะ สังเกตเลขที่เข็มไมล์นะครับพุ่งขึ้นไวมาก โอเคอืดอืด โอ้โห บอกเลยว่าหลังติดเบาะของจริงคันนี้ เฮ้ยกำแพง เต็มเต็มเลยฮะ โอ้ โอเคไป อืด แรงโคตร เราเริ่มทิ้งห่างคู่แข่งค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย บอกเลยว่าห่างเยอะมาก ทิ้งห่างไกลฮะ อืด เบรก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  โอ้โหมันจะแรงอะไรขนาดนั้นวะ ตอนแรกมันคิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะมันแรงเวอร์มาก โอ้โห แรงจริง โคตรแรง โอ้โหเราแค่ใส่ twin turbo แล้วก็แต่งเครื่องข้างในนิดหน่อยเอง นะพุ่งขนาดนี้เลย พันห้าร้อยม้าบนน้ำหนักตัวแค่พันสี่กิโลกรัมนะโคตรแรงแรงจริงแรงจริงแบบ โคตรเวอร์ <laughs> นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปลองสนามอื่นกันบ้างนะครับพี่ลองไปสนามนี้ไหมสนามแบบแนว street กันบ้างนะครับ น่าสนใจโอเคเดี๋ยวเราขับไปสนามกัน โอ้โห สนามอยู่ห่างจากเราประมาณเจ็ดโลนะก็ไกลอยู่พอสมควร โอ้แต่มันแรงมากเลยดูดิ มันพุ่งมาก แต่รู้สึกมันจะลื่นไปหน่อยนะเวลาเข้าโค้งลื่นไปนิดนึง แต่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ อืด โอ้แรงมาก โอ้โหขับแป๊บเดียวถึงสนามแล้วอ่ะ เจ็ดกิโลขับแค่แป๊บเดียว ถึงละนะครับ โอเคเริ่มแข่งกันเลย รอบนี้เป็นสนามแบบอ่า street บ้าง ก็จะมีรถชาวบ้านมาอยู่บนถนนแล้วด้วย ต้องหลบให้ดี โอเคมา สนามแบบ street นะครับ มีแต่รถแรงๆว่ะคู่แข่งเรา ด้านหน้าเป็นอิเลเมนโตนะครับ ข้างๆเราเป็นลิเกล่าด้วย ไปครับเหยียบมิด เหยียบมิด แซงแซงแซงได้แล้วหนึ่ง ด้านหน้าโค้งโหเสียงในอุโมงค์ลั่นมากเมื่อกี้ เฮ้ย จิ้มตูดไปหนึ่งทีไม่เป็นไรได้อยู่ คันข้างหน้ามันแรงมากเลยอ่ะมันมันพุ่งเร็วกว่าคันอื่นวะ คันที่หนึ่งอ่ะไปไกลแล้วอ่ะ ชิบหาย ตามครับผม ตาม เหยียบมิดเหยียบมิด ด้านหน้าเป็น เอฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เค Evo นะครับ ตัวแท็กของทาง Ferrari แซงแซะเรียบร้อยเหลือคันที่หนึ่งนะครับไกลมาก นำเราไปไกลมาก โอเคโอเครู้สึกจะเป็น Koenigsegg Agera นะครับด้านหน้า ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่โอเคใช่นี่ Agera อาร์ เอส นะครับตัวแรงแซงแล้วเรียบร้อย ขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งแบบง่ายดาย โอ้โหแรงมากจริง เออเลยเลยเลย หลุดโค้งหลุดโค้งโดนแซงคืนเลยชิบหาย กลับไปแซงคืนนี่เบียดเข้าให้ ไปครับ ไปครับ โอ้โห มันจะแรงไปไหนเนี่ย ความรู้สึกคือมันแรงมากอะ เบรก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  โอ้โห ไปถึงเส้นละแป๊บเดียว เรียบร้อยครับผม โอ้โห ที่หนึ่งอีกแล้ว แรงไปไหมเนี่ยผมว่ามันแรงมากเลยนะ <laughs> สะใจมากเลยใครอยากได้รถแรงๆแล้วขับสนุกสนุกแบบว่า ดึงดึงสะใจสะใจเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์เลยนะ เออใส่ twin turbo แต่งเครื่องนิดหน่อยแรงเลยแบบแรงแบบโคตรแรง นะครับรู้สึกคันนี้จะมีระบบเลี้ยวสี่ล้อเลยนะสังเกตเวลาเลี้ยวเนี่ยล้อหลังมันจะเลี้ยวด้วยนิดนึงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมีกระดิกด้วยนิดนึง โอเค ต่อไปเราไปลองอีกสักสนามนึงแล้วกันนะสนามสุดท้ายละสนามนี้ดีกว่าน่าสนใจครับเฉียดเฉียดป่าด้วยทางฝั่งนี้ชมวิวด้วย มา เริ่มแข่งกันเลย ยังไงสนามนี้ฝนตกด้วยฮะ เราจะรอดไหมเนี่ย รู้สึกรถเราก็จะลื่นๆอยู่แล้วด้วยมาเจอถนนเปียกแบบนี้ จะรอดหรือเปล่ามาดูกัน นะครับผมแล้วเราใส่ยางสลิกมาด้วยไง ไหวไหมไหวไหมจิ้มตูดจิ้มตูดทุกคัน จิ้มตูดทุกคันที่ขวางหน้าถอยไปพี่ถอยไปโอเค รถแรงจะวิ่งเออรถช้าอยู่ข้างหลังไป นี่ครับเออนั่นไงมาแล้วลื่นลื่นลื่นจัดเลย โอ้โหโคตรลื่น โอเค เบาเบาเบาอย่างลื่นถูกำแพงไป โอเคแต่เรายังอยู่ที่สามนะ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ลื่นมาก เหยียบมิดไป เอ้ยเบาเบาเบา โหลื่นมากถนนโคตรลื่น เออ เอ้ยกำแพงไม่ชนเกือบไป แสงอีกหนึ่งเฮ้ย เข้ากำแพงเลยเต็มเต็มโอ้กระจกข้างหลุดไปเลยฮะ ยับไหม เออ ด้านหน้ารู้สึกจะเป็น เอ เอ็ม จี วัน นะครับนำที่หนึ่งอยู่ เออ โอ้โหคันหน้ามันแรงมากอ่ะ ผมพยายามตามอยู่ เบรกเบรก เฮ้ย กำแพงอีกแล้วใช้กำแพงในการเบรก ไปครับรอบนี้สภาพรถผมเยินมาก เป็นเศษเหล็กไปแล้วตอนนี้ โอเค อย่างน้อยเราก็ขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งแล้วนะครับ โอ้แรงโคตรๆแต่ลื่นมากเช่นกัน ถนนเปียกๆแบบนี้ โอ้ยลื่นเหลือเกิน ไปครับ โอ้โห นี่ไปครับโค้งอีกแล้วเบรกเบรกเบรก แรงมาก ผมพูดคำว่าแรงมากไม่รู้กี่รอบเนี่ยคลิปนี้ โอ้ยลื่นลื่นมาซะเร็วเลยเรา ไปครับ เรียบร้อยครับผมที่หนึ่งอีกตามเคย เออ แรงจริง แนะนำเลยใครอยากได้รถแบบแรงๆดึงๆ คันนี้ตอบโจทย์ ลองไปหามาแต่งดูได้นะในเกมนี้ แต่น่าจะเป็นรถหายากอยู่นะถ้าใครยังไม่เคยมีเนี่ยน่าจะหาหายาก ในตลาดประมูลไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่า เพราะว่ามันแจกตอน Festival Playlist ที่ผ่านมานะครับถ้าใครยังไม่มีคันนี้แล้วไปหาซื้อเนี่ยในตลาดประมูลผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะต่อไปเราไปลองทดสอบ top speed กันบ้างดีกว่านะเราแข่งกันมาเยอะแล้วนะครับเรื่องของการแข่งไว้ใจมันเลยมันชนะได้อยู่แล้วล่ะแรงขนาดนี้ต่อไปเรามาดู top speed ดีกว่าว่า top speed มันจะยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปทดสอบกันถนนเส้นเดิมนะเส้นนี้เราจะตรงยาวมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงแถวๆตรงนี้เนี่ยจะมีลงเนินนะครับเราจะเห็น top speed สูงสุดเท่าที่จะทำได้เลยอืมซึ่งก็ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทจากจุดนี้เนาะอยู่ห่างจากเราไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขับไปแล้วกันนะระหว่างขับไปก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะเงียบให้ฟังเสียงเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครอยากฟังเสียง วี สิบสอง ชัดๆอีกรอบ ไปครับ โอเคถึงแล้ว โอ้เสียงเร้าใจจริงๆนะ เสียงอย่างลั่น มาก่อนออกตัวเบิ้ลให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โห วี สิบสอง นี่มัน วี สิบสอง จริงๆนะ ลั่นจริง โอ้โหมา ออกตัวในสาม สอง หนึ่งอืด อื้อหือ โอ้แป๊บเดียวฮะสองร้อยแล้ว นะครับ โคตรดึง สามร้อยไปแล้วฮะ โอ้โหพี่จะแรงไปไหนเนี่ย อืด สี่ร้อย สี่ร้อยแล้ว อืด ยังไง ยังไงสี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม โอ้โหสี่ร้อยสี่สิบสี่ เห็นสูงสุดเมื่อกี้คือสี่ร้อยสี่สิบสี่นี่ครับ เดี๋ยวรอทางลงเนินด้านหน้าตรงนู้นนะไกลๆโอ้โห แต่ถ้าทางปกติไม่ลงเนินนี่คือบอกเลยว่าสี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับเลขกำลังสวยเลยนะสี่สี่สี่ แต่ลงเนินได้ได้มากกว่านี้ไหมสักสี่สี่ห้าไหม สี่สี่ห้า สี่สี่หก โอเค ลงเนินนะสี่สี่ห้าว่ะสี่ร้อยสี่สิบหก สี่สี่เจ็ด สี่สี่แปด โอเคความเร็วสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเท่าที่เห็นนะตอนลงเนิน แต่ถ้าไม่ลงเนินก็อยู่ประมาณสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ โหแรงมากๆแรงแบบแรงโคตรๆเลยแหละ โอ้โหของจริง โคตรดึงนะโคตรดึง นี่ขนาดเป็นเครื่องเดิมนะแค่ ใส่ twin turbo แล้วก็แต่งภายในเครื่องยนต์เนี่ยครับมันสามารถใส่เป็นตัวเครื่องเอ่อ วี สิบสอง ที่เป็นตัวแข่งได้อีกนะเออถ้าเป็นตัวนั้นอาจจะแรงกว่านี้ก็ได้นะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่แค่เครื่องเดิมใส่เทอร์โบแต่งเครื่องนิดหน่อยนี่ก็แรงโคตรอยู่แล้วนะ เออแนะนำเลยนะใครอยากได้รถแรงๆดึงๆขับมันๆนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์เหมือนกัน นี่ครับดูดิดึงมากเลยอืด อืดดูดิเร่งแป๊บเดียวสองร้ ร้อย มึงจะแรงไปไหนเนี่ยครับ โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้มาเล่นให้ดูสนุกสนุกนะสามสนามแล้วก็ทดสอบ speed ให้ดูสำหรับเจ้า Lamborghini Sián Roadster นะครับผมเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเค เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นรถอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้าขอตัวไปซิ่งรถต่อละ